นี่ทาดา
ว้าวยอดไปเลยโรดี้
นี่
ขอฉันลองว่า
เอ๊ะ
เด็กๆพวกเธอทำอะไรกันน่ะ
อ๋อ
คือว่า
คือว่า
พวกนายชอบก่อความวุ่นวายอยู่เรื่อยเพราะพวกนายสองคนฉันถึงต้องกลับมาเทคอนกรีตใหม่อีกรอบนึงพวกนายทำให้ฉันโมโหสุดๆแล้ว
มิกกี้
คุณบิลเดอร์
ไหนว่าจะไปเติมคอนกรีตยังไงล่ะเธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
คือว่าอย่างนี้นะครับ
คุณปู่ครับ
คุณปู่ครับ
อ๋อ
คุณปู่ครับพวกเรากำลังเดินเล่นกันอยู่ดีๆมิกกี้ก็มาดูพวกเราเฉยเลยอะครับ
อืม
ใช่ครับพวกเรากลัว
อ๋อ
เนาะว่าไงนะคุณบิลเดอร์ครับฟังผมอธิบาย
มาก
ไม่ต้องพูดเลยเด็กๆพวกเธอกลับบ้านกันไปก่อนแล้วกันนะมาเล่นใกล้ๆไซต์ก่อสร้างมันอันตราย
ก่อนนะ
ครับ
ครับ
มิกกี้เธอไปเติมคอนกรีตแล้วรีบกลับมาที่ไซต์งานเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ตรงนั้นไง เฮ้ย
เขาไม่ยอมฟังเหตุผลฉันเลยแถมยังต่อว่าฉันอีกทำไมต้องเป็นฉันด้วยไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยอ่ะ
เฮ้ย
ฉันไม่อยากจะกลับไปทำงานเลยเขา คงจะรอฉันอยู่แน่เลย ฉันเกลียดคุณบิลเดอร์ที่ไม่ยอมฟังเหตุผลของฉัน <laughs> แกล้งให้เขารอต่อไปดีกว่าดีละฉันก็กลับมาใหม่จะดีกว่านะฉันจะไปหาที่หลบให้เขาตามหาฉันให้ทั่วเลย ไปซ่อนในนั้นก็แล้วกัน แบบเนี้ยเขาจะได้หาฉันไม่เจอแน่นอน วันนี้เขาก็จะได้ทำงานไม่เสร็จยังไงล่ะ ทำไมมันมืดแบบนี้ล่ะ แย่แล้วปิดทางออกไว้ด้วยเหรอ จะทำยังไงดีล่ะน่ากลัวจังเลย ปูนมันแข็งจนแกะไม่ออกแล้ว
มิกกี้ มิกกี้เธออยู่ไหน
ทำยังไงดี โอ้ก็คงจะรอฉันอยู่นานมากแน่ๆเลยถ้ารู้ว่าฉันมาซ่อนเขาคงจะดุฉัน ทำยังไงดีล่ะ
แย่แล้วเขาหายไปไหนของเขาล่ะเนี่ยไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
คุณบิลเดอร์
อ๋อ
ผมอยู่ตรงนี้ครับ
มิกกี้ เกิดอะไรขึ้นเธอเข้าไปในนั้นได้ยังไง
ผมออกไปไม่ได้เพราะว่าเทคอนกรีตขังตัวเองเอาไว้ผมกลัวจริงๆนะครับคุณบิลเดอร์
อยู่ในนั้นก่อนนะฉันจะแจ้งทีมกู้ภัยเดี๋ยวนี้ล่ะ
ขอโทษนะครับ
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ อ๋อมากันแล้ว
ย่า
บิลเดอร์
บิลเดอร์
มิกกี้อยู่ในนี่
โอลี่ช่วยฉันด้วย
ไม่ต้องห่วงนะมิกกี้พวกเราจะช่วยนายออกมาอย่างปลอดภัยเองรอยพวกเราต้องพังคอนกรีตนี่ไปก่อนนะ
เข้าใจแล้ว เอาละ
มิกกี้ถอยไปก่อนนะมันอันตราย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เริ่มเลยรอย
โอเค
พวกเรายกคอนกรีตออกไปได้เลย มิกกี้ เรียบร้อยแล้วนะออกมาได้แล้ว
ขอบใจมากเลยนะโพลี่ ฉันโกรธมากก็เลยอยากจะไปซ่อนตัวอยู่สักพักหนึ่งนะ
แบบนี้นี่เอง
มิกกี้ฉันรู้เรื่องจากโรดี้และเบนนี่แล้วล่ะนะฉันต้องขอโทษเธอจริงๆที่ไม่ฟังเหตุผลของเธอซะก่อน
ผมก็ต้องขอโทษคุณนะครับ
ไม่หรอกฉันดีใจนะที่เธอไม่เป็นอะไรมากนะ
<laughs>
โอ้จดหมายฉบับนี้อีกแล้วส่งมาตั้งหลายรอบแล้วนะไม่เลิกส่งสักทีนะ ที่อยู่ก็ไม่มีมีแต่คำว่าขอบคุณแล้วจะไปรู้ได้ยังไงว่าต้องส่งถึงใครเนอะเออช่างเถอะนะฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าใครกันที่ส่งจดหมายพวกนี้มา ฉันเผลอหลับไปได้ไงเนี่ยเอ้ย ฮะ ใครเนาะ อ๋อจดหมายสีน้ำเงินต้องเป็นเขาแน่ๆเลยนี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้นะโอ้ โอ้ โอ้ไปนู่นแล้วนี่เธอนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าเด็กน้อยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
โฮสตี้เหรอ ระวัง
ฮะ
โฮสตี้
ทีมกู้ภัยมาแล้ว
ย่า ดัมโป้
ช่วยฉันทีนะโพลี่
ไม่ต้องห่วงนะดัมโป้เราจะรีบช่วยนายเดี๋ยวนี้ละเฮนรี่เราต้องช่วยเขาเดี๋ยวนี้ไปกั้นถนนเอาไว้เลยนะ
เข้าใจแล้ว
รอยกับแอมเบอร์ช่วยพยุงดัมโป้ขึ้นมาทีนะ
เข้าใจแล้ว
วิลเลอร์ครับเราจัดการที่นี่เองนะครับคุณกับโพสตี้ไปหาที่หลบในที่ที่ปลอดภัยก่อน
เข้าใจ
แล้ว
เฮ้ย
ระวังนะระวัง
เดี๋ยวครับ
มีอะไรเหรอคะ
มีอุบัติเหตุข้างหน้านะครับคุณคงต้องใช้เส้นทางอื่นก่อน
โอ้อย่างนั้นเหรอ
กลับบ้านยังไงล่ะทีนี้
ช่วย
โอ้
ขอโทษด้วยนะดัมโป้
คราวหน้านายต้องระวังมากกว่านี้นะแล้วก็ขอให้เจอเจ้าของจดหมายสีน้ำเงินนะ
ขอบใจมากนะ
ถ้างั้นฉันกับแอมเบอร์จะกลับไปที่ศูนย์กู้ภัยของเราก่อนนะ ไปเถอะแอมเบอร์
เข้าใจแล้วจ้า
ฉันสงสารดัมโป้มากจริงๆอะ ถ้าฉันไม่พยายามจับเด็กคนนั้นแล้วก็ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกไม่น่าทำให้เขาต้องเดือดร้อนเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะโพสตี้ดัมโป้ไม่เป็นอะไรมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะช่วยนายตามหาเด็กคนนั้นเองก็แล้วกันน่ะ
ใครครับ
สวัสดีลีอันพวกเราเป็นทีมกู้ภัยของบรูมทาวน์นะ
คนส่งจดหมายชื่อโพสตี้ครับ
ว้าวทีมกู้ภัยชื่อดังนี่นา ยินดีที่ได้รู้จักโพสตี้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่บรูมทาวน์นะแต่ว่าที่เรามาวันนี้เพราะว่ามีเรื่องอยากจะถามเธอสักหน่อย
อะไรเหรอครับ
จดหมายพวกนี้เธอเขียนมันเองหรือเปล่า
อ๋อใช่แล้วล่ะครับผมเขียนเองล่ะว่าแต่ทำไมถึงมาถามผมเรื่องนี้
ลีอันจดหมายที่เธอส่งไปน่ะยังส่งให้ตามนั้นไม่ได้นะเพราะมันไม่มีที่อยู่ไงล่ะ
ที่อยู่อะไรเหรอครับ
ที่อยู่ก็เหมือนชื่อและสถานที่ผู้รับอาศัยอยู่นะเธอต้องเขียนที่อยู่จะได้ส่งจดหมายไปถูกคนยังไงล่ะ
จริงเหรอครับ
จริงสิ
ดูนะ ตรงนี้เราจะใส่ชื่อที่อยู่ของผู้ส่งส่วนตรงนี้เราจะใส่ชื่อที่อยู่ของผู้รับส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ติดสแตมป์ลงไป
อ๋อเข้าใจแล้วแต่ว่าผมไม่รู้จักที่อยู่ของผู้หญิงคนนั้นนี่นา
ถ้างั้นบอกหน่อยได้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเขาทำอะไรเหรอ
คือว่าวันที่ผมย้ายเข้ามาอยู่เมืองนี้ใหม่ๆผมออกไปปั่นจักรยานแต่จักรยานผมกลับเสียซะก่อน <laughs> ทำยังไงดี โชคดีที่พี่สาวคนนั้นมาช่วยผมเอาไว้ได้ทัน
จักรยานของเธอคงจะเสียใช่ไหมล่ะจ๊ะพี่ซ่อมให้เองนะ
พี่เขาซ่อมจักรยานให้ผมอย่างรวดเร็ว
เสร็จแล้วล่ะจ้า
ว้าว
ถ้างั้นพี่ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ
<laughs> พี่ครับ พี่ครับ ผมอยากจะขอบคุณพี่ผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่รู้จะไปหาเขาที่ไหนนะครับ
ฉันพอรู้แล้วล่ะนะว่าเธอหมายถึงใคร
ฉันก็เหมือนกัน
อ๋อ ใครกันเหรอ
จดหมายทั้งหมดนี้เป็นของฉันงั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ
น่าอิจฉาจังเลยนะจิน
แต่ว่าลีอันเนี่ยเป็นใครกันเหรอ
ไว้อ่านเสร็จแล้วเธอก็จะรู้ว่าเขาเป็นใครนะกว่าจะเอาจดหมายมาส่งให้เธอได้มันยากลำบากมากเลยล่ะ
จริงเหรอฉันจะอ่านให้ครบทุกอันเลยขอบใจมากนะโพส
พวกเราเป็นเพื่อนกันตลอดไป
สกูบี้โพสตี้ช่วยลดเสียงลงมาหน่อยทุกคนจะได้ยินเสียงของตัวเองด้วยยังไงล่ะจ๊ะไม่ได้หรอกถ้าผมลดเสียงตัวเองโพสตี้ก็เสียงดังกว่านะสิ
นายนั่นแหละที่ร้องเสียงดังกว่าฉัน
ว่าไงนะ สกูกี้เดี๋ยวก่อน
ทำไมล่ะแอมเบอร์
ก็นายอะเอาแต่ตีกลองไม่ฟังจังหวะอะไรเลย
แล้วทำไมล่ะฉันชอบตีกลองนี่นา
ทำแบบนั้นน่ะจะทำให้วงของเรายิ่งรวนนะฉันว่าจะต้องตีกลองให้ดังกว่านายแล้วล่ะ
ว่าไงนะนายคิดจะแข่งกับฉันเหรอ
ก็ฉันอยากตีนี่นะ
สองคนพอก่อนนะ
ลีนี่โพสติพวกเราเป็นเพื่อนกัน ว้าวเวทีสวยจังเลย
ฉันจะตีแบบนี้เอง
ไม่นะกลองเบสเป็นของฉัน
พูดอะไรของนายอ่ะฉันนี่แหละจะตีกลองเบสอ่ะ
เดี๋ยวนี้นะเคฟ
ไม่
คือว่า เวทีของเราพังหมดแล้ว
ทำยังไงดีอ่ะ
เราหนีกันดีกว่าเคฟ
เดี๋ยวก่อนสิ
จะทำอะไรกันน่ะ จะทำยังไงดี
นี่
แอมเบอร์
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
คือว่าสปุกกี้กับเคฟทะเลาะกันเรื่องตีกลองนะ
จิน ฉันคิดว่าเราต้องยกเลิกการแสดงแล้วล่ะ
แอมเบอร์เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันทำให้สคูบีกับโพสตี้คืนดีกันไม่ได้ที่สำคัญเคฟกับสปุกกี้ก็ทะเลาะกันใหญ่โตจนเวทีพังหมดเลยล่ะ
ว่าไงนะ
ฉันขอโทษนะแต่ว่าช่วยบอกทุกคนทีว่าเราขอยกเลิกการแสดงไปก่อนต้องขอโทษด้วยเท่านี้นะ
จ้า รอย ฉันจัดการเครื่องดนตรีเองนะนายจัดการเรื่องบนเวทีให้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
เพราะงั้น พวกเธอคืนดีกันเถอะนะ และกลับไปแสดงกันเถอะ แต่ว่าเรื่องเวทีล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกโพลี่กับรอยกำลังซ่อมเวทีกันอยู่ตอนนี้ ค่อยโล่งอกหน่อย ตกลงหรือเปล่า
การแสดงต้องถูกยกเลิกเพราะว่าพวกเรางั้นเหรอเนี่ย
แอมเบอร์ผิดหวังมากแล้วก็ขอยกเลิกเองเลยนะ
โพสตี้ครั้งเนี้ยฉันจะยอมนายก็แล้วกันเรากลับไปร้องเพลงกันเถอะ
ไม่ได้ฉันต่างหากต้องยอมนะขอโทษด้วยนะ
ว้าวพวกนายคืนดีกันแล้วใช่ไหม
สกูบีโพสตี้คลีนี่คือเพื่อนของเราสปูกี้บรูเนอร์แม็กซ์คือเพื่อนของเรามีนีโรดีเบนนี่คือเพื่อนของเราพวกเราเป็นเพื่อนรักกัน
บุมบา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  บุมบา บุมบา บุมบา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 
วิกกี้และโปดัมโปคือเพื่อนของเรายังมีเคปกับจินเฮนรี่คือเพื่อนของเราแอมเบอร์และรอยโพลี่คือเพื่อนของเราพวกเราเป็นเพื่อนรักกัน พวกเราเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ทำท่าผาดโผนได้จริงเหรอ
ก็ใช่นะสิคอยดูนะ
สปูกี้เก่งจังเลยนะ
ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลยอ่ะ ฉันก็ฝึกท่าผาดโผนมาเหมือนกันนะ
จริงเหรออะไรล่ะทำให้ดูหน่อยสิ
คอยดูนะ ยะฮ่า
ว้าวดูน่าสนุกจังเลยอ่ะ
มันน่าตื่นเต้นสุดๆด้วยล่ะ
ดีละฉันจะลองทำดูบ้างนะ ฮึบเอ้ยเอ้ย ยาฮูฉันทำได้แล้ว
นายนี่เก่งเหมือนกันนะสปุกกี้
ว้าวพวกนายเก่งกันทั้งคู่เลยนะฉันชอบดูพวกนายแสดงจังเลยอะ
จริงเหรอพวกเราเหมือนละครสัตว์จริงเหรอ แบบนั้นยิ่งทำให้ฉันอยากลองอะไรใหม่ๆเพิ่มอีกนะ ฮะ
โอ้วะเอ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ เคปพวกเราลองทำแบบนี้กันเองดีมะ
อะไรนะจะทำจริงเหรอ
ใช่กระโดดตีลังกา3ตลบไง คิดว่าไงอ่ะ
คือ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและช่วงนี้คือเวลาที่ทุกท่านรอคอยเชิญชมการแสดงผาดโผนตีลังกา3รอบนะบัดนี้ดุกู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 
เคปเร็วเข้าสิ
หรือว่านายไม่กล้ากระโดดล่ะ
ไม่ใช่สักหน่อยอะเยอะ
โอ้สปุกกี้
เอ้ย ช่วยฉันด้วย
สปุกกี้ อ๋อทำไงดีล่ะสปุกกี้ขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วด้วย
ช่วยพาฉันลงไปทีสิ
เอ้ยจะทำยังไงดีล่ะเขาต้องร่วงลงมาแน่ๆเลย
เรารีบตามหน่วยกู้ภัยมาก่อนเถอะนะ
ฉันกลัวที่สุดเลย
อยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมสปุกกี้มันอันตรายมากนะ
เข้าใจแล้ว
เขาอยู่นั่นไง
ย่า สปุกกี้
โพลี่ช่วยฉันลงไปทีนะ
สปุกกี้อยู่นิ่งๆก่อนนะพวกเราจะช่วยนายลงมาเองอะ แอมเบอร์ติดตั้งบอร์ดรองไว้ใต้หลังคาเลยนะ เฮลลี่ติดตั้งเข็มขัดไว้สปุกกี้ที รอยเตรียมเครนให้พร้อมเลยนะ
เข้าใจแล้ว
จ้าสปุกกี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะเราจะช่วยนายลงไปเดี๋ยวนี้ละ พร้อมแล้วพอลลี่
ดีละรอยยกเครนขึ้นไปเลย
รับทราบ
สปุกกี้
ไม่ต้องห่วงเฮนรี่เรารับน้ำหนักเขาพอไหวอยู่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะสปุกกี้ รอยพร้อมแล้วล่ะดึงเขาลงไปได้เลย
ดีละ
ฉันปลอดภัยแล้ว นี่เพื่อนๆคุณนายดูสิฉันกำลังบินอยู่ละ
สปุกกี้ สปุกกี้อย่าทำแบบนั้นสิมันอันตรายนะ
ขอโทษนะ ฉันปลอดภัยแล้ว